กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอาเมื่อนี้เขามาอยู่กับคอกล้วยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มากับสายฝนนะพี่น้องเด้อ
มากับสายฝนพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเห็นหมู่เจ้าเห็นสายฝนบ่
อ่าสายฝนชุ่มฉ่ำ <laughs> ฝนกำลังปล่อยๆครับผม
หมู่เจ้าเห็นสายฝนบ่ปอกแปกปอกแปกอ้าวเมื่อนี้
ครับ
เมื่อนี้วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเด้อ
ครับ
อี พี ที่ห้าสิบสอง
อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วเนาะ
แมนเอาก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ ซี เอฟ ก่อน
ครับ
อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดแม่ใหญ่แม่ยักษ์ข่อย
ครับ ครับ
ไปหาคุณพ่อสลิดแม่ตีดเด้อ
ครับผม
ไอ้แม่ตีดไอ้โยอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ครับ
เอาแม่ที่สองตัวทองไปหาบ่าวต้นเด้อบ่าวต้นโยอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
เอาให้คำคำคุณคุณทุกคนเอาเงินแสนเขาบ้านเอาเงินล้านเขาเฮือนหมู่เจ้าสุผู้สุคน
ครับ
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอสองรายการ
เอามือนี้มีอยู่สองรายการนะพี่น้องเด้อ
เบ้าไหลมันใหญ่ห่างมันสิเปียกก่อน
อ่า
<laughs>
<laughs> เอาเบิ่งกับแม่ที่หนึ่งเลยพ่อ
เอาแม่ที่หนึ่งเนี่ยความสูงบนลอยสี่สิบสามบวกลบเด้อ
โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ
อ่างก็นี่ก็อ่างศิลาท่านละพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง โอ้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 
ท้องแล้วพี่น้องท้องได้แปดเดือน
โอ้ สถานะคือตอนนี้คือเพิ่นท้องแล้วแปดเดือน
แปดเดือนกับผู้ใดบัดนี้
อ๋อ พี่น้องเอ้ยครับ
ข่อยบ่มีใบโซ่เพราะว่าข่อยญาติมันเปียก
ครับผมฝนตกเนาะ
หมู่เจ้ากสิพ่อยเห็นสายฝนอยู่ดอกเดี๋ยวนี้
อืม ครับผม
ฝนตกดีคักไหลกับเก้าเจริญได้แปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อใบหลอดมี
ครับผมท้องกับพ่อเก้าเจริญได้แปดเดือนพี่น้อง
แมนเปิดคะแนนไว้เจ็ดสิบเก้าคะแนน
อ่า เนี่ยเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เอาอีหยังข่อยขึ้นได้เปิดเจ็ดสิบเก้ามาเบิ้งบัดนี่
ครับผม อืมครับผมพ่อเป็นลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่สามสิไป
ครับผมลูกตัวที่สามอยู่ในท้องเลยพี่น้องป้า
สายเพชรอุดรอีกแล้ว
โอ้มันน่าเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งได้แหละหุ่น
งานหนักกาสร้างบ่
เจ้าพี่น้องเบิ้งครับผม
โอ้ย
เนี่ยเพิ่นจากเปียกฝนนะพี่น้องเด้อ
ซื้อเมียเขาปั้นดินี่
โอ้แม่ข้าวปั้น
อื้อ
ป้าเจ้าพี่น้องเบิ้งแม่ข้าวปั้นว่าท่านพี่น้อง
ก็ตั้งซื้อรับตามุยมุย้
โอ มันเป็นแต่หูแต่เชื่องดีเลยพี่น้องเบิ้ง
ค่อยค่อยเอาตาแต้ม
เนี่ย ตาแต้ม
แจมเจ้ากระจำเอา
ตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องนี่อ่องข้อนี่สามอ่องผูกโบนะครับเนี่ย
อะไรอะไร เอ๊ะเอ๊ะ แม่เข้าปั้น
มา ตัวพี่น้องเอาพ่อเอาขาเพิ่นไว้อีกหน่อยนะครับ
เดี๋ยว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 เออแม่เข้าปั้นเลย
เออ โอ้พี่น้องเบิ้งครับผมเบิ้งช่วงอกขึ้นครับผม
เสียงไหน
อ่าเบิ้งช่วงอกพี่น้อง
ห้างมิมโอ้ยผมเป็นห้างมิมห้างบักเกิงไง
กีบเล็บเท้าพี่น้อง โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ้งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่คีบ่ไก่เนาะครับเนาะ
เบิ่งข้างๆน้ำ แมน
บ่คีบ่ไก่บ่เกินพี่น้อง
เออ เรียบม่วนปั่นเหรียญห้าบาทพุ่นละ
พี่น้อง เนี่ย
เอาสายเพชร
ที่จริงเพิ่นเป็นกล้วยสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องดอกเหล้างามแต่ว่าเพิ่นเปียกซื่อๆครับ
ฝนตก สายเพชรอุดรเอาเพิ่งย่างไหมเพิ่น
เนี่ย ป้าดพี่น้องเบิ่งอ่างเพิ่น <laughs> เอาพ่อย่างเลยครับย่างเออย่างวนเลยครับ
อ่ะมามา ใกล้แล้วอีกสองสามเดือนมุเจ้าก็ได้กินน่องแล้ว
ป้าดพี่น้องเบิ่งหุ่นครับผม
เอา
ได้อ่างเราก็ได้เหย้าค่อยแม่นี่พี่น้องอ่างเหย้า
มัน พุ่น
ที่สำคัญเลยใหญ่
หนาเลิก
ใหญ่เนี่ย
มาเมืองตัวกิ่งได้พี่น้องโอ้
ป้าดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นี่
โอ
มาทำบรรยากาศท่ามกลางสายฝนพี่น้อง
้ สายฝนบ่มีแสงแดดหลายมือแล้วสองมือแล้วไอ้อีกอีกละอีกเย็นซะ
เนี่ย ครับผม เนี่ย จัดทางงามๆพ่อวันนี้โอ้ยเดี๋ยวเอาขาหนาจักหน่อยพ่อมันขอบกันจักหน่อยครับ
เฮ้บ เอาเอางานนั่งนั่งนะเออไป อะไรมาเออหูไหลเอา
อืม เอา
เอาถอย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 
เนี่ยครับผมเอาจัดทายพี่น้องเบิ้งงามครับผมบัดนี้พูดพี่น้องเบิ้ง
เฮ้ย เออเฮ้ย
อ่างามบ่งามให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แมน
เนี่ยผมสิให้เบิ้งรอบๆโตอีกจักหน่อยครับผมเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเลยเอ๋ครับเนี่ยตะกี้ร้อยสี่สิบห้า
เนี่ย โอ
ค้นลงกักเดียวคนหนักทอง
เนี่ยพี่น้องเบิ้งท้ายเบิ้งเบิ้งเบิ้งทางท้องพี่น้อง บ่แม่นสิเป็นแฝดเด้อติละพ่อ
บ่สิเป็น
<laughs> เบิ้งพี่น้องพุ่นโยดออกข้างๆพี่น้อง
เพราะว่าควายตัวนี้สิเป็นตัวแม่อยู่ที่ซ่อมเบิ่ง้
โอ เนี่ยพี่น้อง
อืม ควายตัวนี้วะ
ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อหางก็ลายดีพี่น้อง
เบิ่งอุ้ยล่ะ
พุ่น มาเชื่องแต่ละพ่อเบิ่งนี่ละพุ่น
โอ้ยควายตัวนี้ย่านนี้แม่นตัวแม่อยู่พี่น้องนี่
เนี่ย
อืม
ครับผม
อีหลี
เนี่ยเอาพอมาจัดท้ายพี่น้องเบิ่งจักรอบครับผมบัดนี้โอ้พี่น้องฝนก็ตกเริ่มตกแห้งลงมาเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง
อ้าว โอ้ เอา
เนี่ย เป็นกล้วยที่
นะล่ะมา
ได้ยาวพี่น้องได้ยาวได้ลำโต
ได้เง่าได้ข่าวสมมุติ
เนี่ยครับผม
แม่ข้าวปั้นเพิ่นแล้ว
โอ้มีหนาเพิ่นซื้อว่าแม่เขาปั้น เนี่ยพี่น้องงามเลยครับช่วยเพิ่นถือฝนนี่ซื้อพี่น้องเบิ่งหน้าเขาดีครับผม
แมนแมนแมน โอ้ย
เนี่ยหัวหมอท้องเปิดเขานี่เปิดกว้างพี่น้อง
อ่ะโอเคกล้องส่อง
เนี่ยเขาเปิดกว้างครับผมเนี่ยเบิ่งช่วงช่วงโตพี่น้อง
ขวนขวนไหลขวนมี
อ้างหนาลึกขนาดเลยครับผมเนี่ย
ขวนตกสาวาบขวนหาบเงินหาบทองของพญานั่นนางแทน
โอ้ โอ
คุณ
้
ขวนเล่าเขาแตก
ขวัญทัด ทัดมาล่ามีบ่พ่อขวัญทัดดอกไม้มีบ่
ไร
เออ
มีขางหนึ่ง
โอ้มีขวัญทัดดอกไม้ทัดมาล่านี่เนาะมีข้างหนึ่งพี่น้อง
ขางหนึ่ง แมน
เอา
ครบองค์ประชุมอยู่ไอ้สมุดก็
เนี่ย ว้าเถอะพี่น้องเอ้ยหนานี่
นั่นเอา เพื่อแม่นี่ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสามบวกลบสถานะ
ครับ
เพิ่นทองกับเก่าเจริญเลยเด้อ
ครับผม
ได้แปดเดือนแล้ว
ครับ
ไอ้หมู่เจ้าเป็นรุ่นเอาที่เป็นตัวเถิกตัวผู้
ครับผม
แต่ว่าเลี้ยงทองเลี้ยงบ่ทองนี่เพราะไงไก่รับประกัน
ครับผม
กันว่าตัวใดกระท้องวิหลีเปิดคะแนนไว้เจ็ดสิบเก้า
ครับ เนี่ยพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเฮาเปิดมาพอเนาะ
แมน แมน
อ่าราคาห้องไว้เด้อพี่น้องเด้อโมเมนต์หม่องขายเด้อพี่น้อง
บ่
อ่าโอ
โอ้โห้
ยพี่น้องเบิ่งนี่แหละพุ่น
หลังเอ๋ไปแล้ว
เนี่ยพี่น้อง
มูเจ้ากรุณาเฮ็ดประตูครอบสีใหญ่ไว้
เอาพอย่างมึงจักรอบนะครับเอาย่าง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 มึงให้พี่น้องย่างมึงจักรอบนะครับผม
เอาไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวนี้มีสองจิ๋มตัวนี้
อืมครับผมเนี่ยเอาย่างมึงจักหน่อยนะพ่อ
ยังอีกติเอายังอีกหลายไหม
อ้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เมียท้องเมียใส่เพิ่นก็คือว่าน่ะมาน่ะมา
ครับ คุณแม่พี่น้อง
ย่างให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
เบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่งอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่พี่น้องเบิ่งอ๋อเจ้าคุณน่ะ
เอาเอา
คุณ มื้อนี้เฮามีอยู่สองรายการให้พี่น้องเบิ่งสีโดนๆเนี่ย
ลิ้น นี่
อ่าแต่ก็ว่า
บ่โดน บ่โดนปานใดดอกคอย
ฝน ฝนกะลิ้นเด้อพี่น้องกะย่านฟ้าย่านฝนอยู่พี่น้อง
มันสิเปียกก่อน เออ
อ่านี่แหละครับผมเนี่ย
เอา ปุ่นแลมาดอก
อ้าวเจ้าคุณน่ะ
เอา
เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง
เอา ได้เงาได้ข่าวแม่แม่เข้าเข้าปั้น
โอ้แม่ข้าวปั้น
ก็ตั้งซื้อไปตั้งแต่เราก็
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
เจ็ดสิบเก้าคะแนนนั่นน่ะ
ครับผมเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อกับแม่ข้าวปั้นเนาะใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆเอาจัดทายจักหน่อยพ่อขาหลัง
มามามา เออ เอา แม่ข้าวปั้น เอา เออ
ขาหลังจักหน่อยครับเออ
เออเออถอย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 
เอาเดินหน้าเลยก็ได้พ่อเดินหน้าไปเลยครับ
ฮะ เออเออ
นี่แหละพี่น้องกล้วยผู้เฒ่าเลี้ยงเด้อเพิ่นจัดทาบ่บ่นั่นปานใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ากล้วยผู้เฒ่าเลี้ยงน้ำบ้านนี่แหละครับผม
โอ้ เอา
เนี่ยแม่ใหญ่ๆครับผมเอามักกะโทรกันเขามาสอบถามพี่น้อง
ครับผม
เอาเพิ่นกับโตต่อไปครับ เอาครับผมมาพบกับชุดที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อชุดที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
เอาควายความนี่เด้อ
ครับ
แม่เพิ่นนี่
ครับผม
ไอ้แม่เพิ่นนี่ความสูงเพิ่นร้อยสามเจ็ดบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบด้วยพี่น้อง
แม่นเพิ่นผสมวันจะเลื่อนได้สามสิบเก้าวัน
โอ้แม่เพิ่นนี่คือผสมแล้วได้สามสิบเก้าวัน
แม่นสามสิบเก้าวัน
อืมแต่ว่า
วันเจริญได้สามสิบเก้าวัน
ยังบ่ทันตรวจมันบ่พ่อ
บ่ตรวจท่านได้
อืมครับผมเอา
ย่าง ย่างกี่ไร่กันเห็นมันได้สองเดือนกันยังดี
อืมครับ
เออ
ครับผมบานี้ตัวลูกนี่เป็นตัวผู้คือตัวเมียครับผม
บัดนี้ลูก ตัวเมีย
เป็นลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเป็นลูกสาวมีใบมีหลอดบึ้ม
อืม
บึ้มจูเนีย
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้อง
ได้สิบเอ็ดเดือน
ได้สิบเอ็ดเดือนป้าเท่าพี่น้องเบิ้งครับผม
แมน มา
เนี่ยเป็นชุดแม่ลูกเนาะโอ้ยฝนกะลิ่นพี่น้องฝนกะลิ่นกะตก
มา โอ้ยลิ้นสร้างลิ้นสร้างฝน
<laughs> อ่า ครับผมนี่แหละเอา
เอาเป้าเอาเฮา
นี่
เอา
เอาเบิ้งตัวแม่เพิ่นก่อนก็ได้พ่อเอา
เอาเอามามา
เป็นลูกตัวแรกเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูกตัวแรกดีคันเขาเพิ่น
เนี่ยพี่น้องป้าหน้าตามางามแต่พี่น้องเบิ้ง
เออ เอาเบิ่งตาแต้มบ่
เอานี่
ตาแต้มแก้มเจ้ากระทำ
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งช่วงอกครับผมเนี่ยอกเผาใหญ่ๆครับผมเนี่ยอ่องข้อสองอ่องเด้อพี่น้องเนี่ยเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องครับ
เอา เอาอย่าลาถอยมาก่อนให้เพิ่นเบิ่ง อืมเอา ฝนก็เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเฮาก็เฝ้าเลี้ยงคือกัน
กีบเล็บกีบเท้าเป็นกีบเล็บกีบเท้าธรรมชาติพี่น้อง เนี่ยหน้าเขางามพี่น้องเป็นกล้วยที่หน้าตาหวานครับผมเนี่ยหัวหมอท้องพี่น้อง
เอา เขาเปิดสวย เอา
เนี่ยครับผม
แม่มันนะเอาเรียกเบิดแล้วน้ำมันบักข้าวคอย
อุ้ยคุณนะ นี่ก็คือถ้าเพิ่นตรวจท้องได้นี่ในท้องนี่ถ้าเป็นตัวที่สองกันเนาะพ่อถ้าเพิ่นติดมานี่เนาะ
แม่นถูกต้องถูกต้องมีใบหลอดเด้อเมื่อนี่กะหูจักร้อดฝน
เนี่ยพี่น้อง โอ กับพ่อวันเจริญ
วันเจริญวันเจริญ
อ่าได้สามสิบเก้าวันเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวแม่เพิ่นเนาะ
ได้สามสิบเก้ามือแล้ว
อ่าสูงหนึ่งร้อย
เอาเบิ้งได้
เมื่อพี่น้องป๊าดเบิ่งช่วงท้ายพี่น้อง
เอา
โอ้หางไหมพี่น้องเอ้ย
หางสบายกู
<laughs> ว้าโถกล้วยเมื่อหางหลายหางดีเลยพี่น้อง เนี่ย
ตัด
ป๊าดโถพี่น้องเอาเบิ่งตัวลูกเพิ่นครับป่านนี้เป็นลูก
เอาเบิ้งลูกเบิ้ง ลูกเพิ่มนะเบิ้งมาเบิ้งเอา
เป็นลูกของพ่อเบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้องพุ่นครับผม
แมนเบิ้มตัวนี้มีใบเด้อพี่น้องนี่
พี่น้องเบิ่งไทยพี่น้อง ไทยหางนี่ได้กันกับแม่เลยพี่น้องหางนี่ดกพุ่นน่ะพุ่น
ใกล้สิถ่วมแม่ถ่วมแม่คักๆค่อยตัวไหนตัว้นี้
โอ เนี่ยพี่น้อง
เออ
ลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนก็พอ
ได้สิบเอ็ดเดือน
ได้สิบเอ็ดเดือนเลยพี่น้องเด้อส่วนตัวลูกสาวเพิ่นเนาะ
แมน แมน
เนี่ยครับผมป้าเป็นข้วยสีดอกเหล้าดีเด้อพี่น้องเด้อเพียงแต่ว่าเพิ่นถือฝนเลยพี่น้องตากฝนครับเนี่ยแม่เพิ่นนี่ก็เอาไปรุ่น
แมน เอา งามไปตาม อืม
รุ่นสามเนาะพ่อเนาะ
แมนซื้อสองเป็นรุ่นสามแล้วพี่น้องเด้อ
อ่าซื้อสองเอาไปรุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้เนาะ
ขวนขวนอีหยังมีครบเด้อขวนหาบเงินหาบทอง
อืมครับผม ครับ
ขวนเหล้าเขาแตกมีเบิด
ครับเนี่ยพี่น้อง
อ่าตัวนี้ก็สองทางเป็นคู่ซ้ำกันคือกันกับแม่ตัวนี้ก็คู่หนึ่ง
ครับขอเอาพ่อจุงเพิ่นย่างวนมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับบัดนี้เบิ่งท่าย่างท่านั่นเพิ่นครับผม
อ่า อันหนาไหม
พี่น้อง
เวิบ
ว้าเถอะพี่น้องเอ้ย
มามาละ เอาไปเลี้ยงใส่กันจังบ่ได้เงือกดู
เนี่ย ครับผมพุ่นพี่น้องเบิ่ง
<laughs> คัน
ว้าโถ
คันคันมีตัวเดียวจังสี่ก็ไปใส่คู่กันไว้
อืม ครับ
เพราะว่า
เนี่ยแม่กับลูกใกล้ซ้ำกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แมน เพราะว่าอัน
อัตลักษณ์หน้าตาดีพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำ
คือเฮากินข้าวกินตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมครับ
หางเทียนี่มันก็กินบ่แซ่บดิคันบ่มีหมูกินน้ำ
ครับผม เนี่ยพี่น้อง
อืมแต่ว่าคันซื้อแม่ลูกไปแล้ววันแล้วเลยนี่บัดนี้
แต่เตี้ยบ่ต้องเงือกหาผู้ใดล่ะเนาะเออครับผม
บ่ อะไรมาพี่พี่
เนี่ยถ้าเป็นแม่ลูกไปแล้วก็แล้วเลยพี่น้อง
เออ
นี่ก็คือชุดนี้ก็คือซื้อซองเอาไปลูกสามพี่น้อง
รุ่นสาม แมน
อ่าอีกบ่กี่นั่นก็ที่ตรวจท้องได้เนาะพ่อเนาะ
ตัวท้องให้มันได้พอสองเดือนซะจังเห็นนะ
อ่าครับผมให้มันได้จักสองเดือนเฮาจะตรวจท้องเพิ่น
มันจังเห็นกับหมอไม่ตัวเป็นตัวกลมๆหรอก
อืม ครับผมเอาพ่อจุงเพิ่นมาเล็บหญ้าให้พี่น้องเบิ่ง
มา
งามๆเลยนะพี่น้อง
มามา
ตั้งฝนก็ลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
อ่าสิปล่อยแน่ก็ปล่อยบ่ได้พี่น้องกัน
ตาย มา
ค่าปลามัน
ปลามันหลวงคอย
ปลามันปล่อยบ่ได้
ปลามันหลวงนี่นั่น
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผมแม่กับลูกคุณ เออโอ้ยบางคนหิวหญ้าพี่น้องเพิ่นสางเซสางเซอยู่
หางอ่ะ
<laughs> เอาพ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับสำหรับชุดนี้
สี่สิบเก้าคะแนน
แม่พี่น้อง สี่หมื่นเก้าพันบาท ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย
สบายกูเลยคอย
เนี่ยถือตัวแล้วเท่าไหร่พี่น้องว่านี่พี่น้องคุณหารเมืองเอาเด้อครับเด้อเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันบาท
แมน
ซื้อสองเอาไปรุ่นสาม เนี่ยพี่น้อง
บาง บางครั้งบางเที่ยคอยก็ขายตูคอยไปเหมาคอเขาเจ้ามา
อืม ครับ
บางครั้งบางเที่ยคอยก็ขายตัวนั้นมันทีได้หลายตัวนี้ก็กระยับลงก็คือว่าธรรมดา
อืม ครับก็คือสามารถเป็นเป็นชุดน้ำกันนี่เนาะ
แมน
ก็คือว่าเขาขายตัวใดออกเนี่ยเขาก็ทัวเฉลี่ยใส่กันเด้อพี่น้อง
แมน
เนี่ยเบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาแม่ลูกลูกตัวแรกซ้ำสดๆเลยพี่น้องเนี่ย
เห็นเห็นพ่อใหญ่ไก่ขายดูดูจะว่าพ่อใหญ่ไก่แอบเอากำไรหลายเด้อพี่น้อง
<laughs>
หางเทียเหลียตะคารถคอรอคอยกาขาย
อืม ครับเนี่ย
เออ
เบิ่งเอารถครับผมพุ่น เนี่ยเอาพ่อฝาก เอฟ ซี นะครับบัดนี้
เอา อันกดติดตามเด้อ
ครับ
อยู่ในเฟซไออยู่ในเพจ เฟซบุ๊กกะ ใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับ
อยู่ใน YouTube กะ ไอช่องใบบุญชาแนลเด้อขอกล้วยพ่อใหญ่ไก่
ครับผม
คนก็ถามมาอยู่ทักมาอยู่พ่อใหญ่ไก่อยู่บ้านใด
ครับ
พ่อใหญ่ไก่พื้นที่อยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ผู้ใดอยากไก่อยู่ในต่างประเทศกะ ทักไก่เฟซมาก็ได้
ครับ
พอซื้อสมควรทองอ่อนเด้อ
ครับผมสมควรทองอ่อนนะครับ
เป็น เป็นภาษาไทยรูปเล็กน้อยกินไอติมอยู่หันละ
ครับผมถ้าเป็นเบอร์ไล่ก็เป็นเบอร์ที่สองนะพ่อเนาะ
แมนศูนย์หกสองเก้าสี่หกหนึ่งสี่สามสองเด้อ
อ่า ครับผมเอา
add ไลน์มาเบิง
ครับ
add ไลน์มาเบิงวิดีโอโตจริงๆเลยก็ได้
ครับผม
เออบ่บังบ่เสียงไว้เพราะยังไกลเว้าหลอนๆในฟังคือได้บอกกอกนี่ละ
อืม ครับผมอยากรู้จุดใดอยากเบื้องมองใดก็คือเฮาทักไลน์มาวิดีโอคอลหากันรถเนาะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น
อ่ามันจังสะดวกพี่น้อง
มันจังแจบใจตัว
อ่า หรือว่าอยากเจ็บใจอีหลีก็ขี่รถมาเบิ่งอยู่คอกเลย
แม่น
เนี่ยมาหากันอยู่หน้าคอกเลยพี่น้อง
ขันบ่ ขันบ่ฆ่าว่านเขาว่านน้ำ
<laughs> อันนี้แหละพี่น้องก็คือว่าแหละครับผมผู้ใดเคยเข้ามาแล้วก็สิฮู้จักดอกว่าทางมันจากนั่นแน่จักหน่อยถ้าเป็นหน้าฝนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นหนาฝน สร้างเพียกมันก็อยู่ในป่านั่นละอดเอา
อ่า ครับผม <laughs>
<laughs> เอา
เอาพ่อเอาฝากนะครับเอา
ขอบุญ ขอบุญขอบคุณคือเก่าเด้อ
อ่า ครับ
อีพ่ออันสลิดเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อันกรุงเทพ
ครับ
เพิ่นซื้อให้น้องสาวเพิ่น
ครับ
เอออยู่อันโตใหญ่น่ะโตแม่ใหญ่แม่ยักษ์ข่อยล่ะเด้อ
ครับ
มาหาอีแม่ตีดแม่ตีดอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่เด้อบ่เป็นศรีเมืองใหม่
ครับ
กันศรีเมืองใหม่นี่อยู่อุบล
อืมครับ
อันนี้ศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ครับผม
เอาตัวใหญ่ไปละกาแม่ท้องเอาเบ้าต้นเด้อ
ครับ
เบ้าต้นอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
เอาให้คำคำคุณคุณทุกคนเด้อออกแม่แพ้ลูกให้เพิ่น
ครับผม
เอา
เอาก็สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ